นั่งเบิ่งเบิดหมู่กันนะ
เป็นกาโตครับ กับจาเว้นตึกตึก เฮ้ย วันนี้เชฟไม่รู้ทำอะไรให้กินครับ จะเอายังไงความรักวัยรุ่นเยอะ What's up What's up
ผมก็ใจหมอก็คือ
โอ้
มาแล้วหวาน
มึงตายวะวันภาษาเทียบก็มีบ้านนี้ หมาน่ะหมาน่ะมากมายว่าสันหมาน่ะ หมาน่ะหมาน่ะว่าสัน <laughs> เลยภาษาเกาหลีตัวนี้ สังแกสังแกยังวะ
ทันแท้น่ะ
ขันเทียหน้าว่าสัน ควายควาย ควายควายว่าสัน รายงานตัวนะรายงานตัวเฮ้ย แกจ๋าหน่ะ ว้าย ขิงขิงมาดิ อู้ภาพสวยเว้ย อยู่ใกล้คนสวยมาจาก
นี่ ของแท้ยิ่งไปผม
บรรยากาศบรรยากาศทอฟฟี่มาไหมทอฟฟี่ ตึกตึกขึ้นหอดอยู่
ไอ้ฟุก
ทอฟฟี่มันข้อ
มาเลยมาเลยมาเลยน้อง
นี่ แต่น้อยก็ยังเด็กน้ำกันดีอยู่
เอาได้มาซื้อกล่องให้ นี่เจอกของแท้
เยอะเยอะ
ของแท้แนะนำตัวเลยค่ะ
รอได้สาวขี่รถน้ำว่ะ
สาวเขียดบ่ได้ง้อสาวแล้วปล่อยเมื่อนอนซะ
นี่ ของแท้
กลัวของจริงกลัวของแท้
นี่
ติดกูแน่ๆ
แม่งเกือบหล่นยี่ดี
กูไปเอาบรรยากาศ
โอเคจ้ะ ยังไม่พูดแล้ว ของกู
โย่โย่ไปไป
ไป
ดูบรรยากาศนะคะ
ฮ้อนฮ้อน ฮ้อน
โย่โย่ไปไป
บรรยากาศอุบลบ้านเฮา คนเมืองแบบหลาย คนเมืองแบบหลายผู้เดียว1 ล้านคน
นึงนะคนดูเดี๋ยวมึงอย่างนี้เขาคิดไปเอง
แนะนำตัว นี่
เครื่องคน แต่มึงคงคน
โอ้ยตะปอคุณตัวนี้ นี่ของแท้ ไอ้เจมาดังเค้กเค้ก ไอ้ฟุกกี้
นี่จะสร้างความบันทึกเนาะ
แบบเท่
วันวันวัน ขี้เพียงเนี่ยขี้เพียงเนี่ย
เราจะเบิ่งเขา ย่างเนื้อกันนะคะ
ยืมลิกยืมสุริก
นี่แบบเป็นตาแสบเวอร์
ภาษาเกาหลีเขาว่าหยังก่อ
อิหยัง ผัก
ผัก
ไก่เห็นปะ
ผักพบบ่พบปิ้งย่างบ่
ฮะ
โอ้ยบอก
จง
อิหยังวะ
ให้ยาก
บอกเข้ามาหยังเอาภาษาไทยดูไปให้
ชิงของยังไก่ย่าง
ย่างไก่
ชิงช่องยังไก่ย่าง
เอาไก่ย่าง
ถามโอเว่นเลยถามโอเว่นเลยโอเว่นไก่ย่างเข้ามาอย่างไรก็โอเว่น
คู่นึง คู่นึงผัก
ชุดเหรอ
คู่นึงดัก
เออสูงเวลา
นี่ลูกพี่ ของแท้อุ้ยเห็นทุกลูกของคนเลยไล่สด
ชิงอะไรย่าง
ย่างวะสิ
อย่าเลย
เฮ้ ยเข้าใจกันเสียเนี่ย
นี่เราทีมงานเกาหลีทั้งเลย
เป็นแม่หยาวะ
เออโย่ โย่ว่าซั่น
ประมาณนี้เลยว่าโย
ไม่เกี่ยวจ้างเป็นเอา
ไม่เอา
อุยเตอร์
ไม่เยี่ยมเลย
ไม่เยี่ยม
มันเหลื่อมบอกอีสานแน่เลยว่ะ
ตลกนะตลกเลย
ไก่ย่างไก่ย่างถูกเผานี่ ระวังเสียวตากันเด้อ
แซ่บเจ้าเจ้า
เอ้าไก่ย่างแล้วก็เป็นแม่ห่างเซฟแบบนี้เอาเถี่ย
เต้นไหมโอ้เต้นมาๆเนาะ
พวกคนต้องเต้นแล้วจังหวะนี้
เอาวะ
จักสไตล์ไต่
ก็ต้องทาเต้นอาลาดไหมเอาอาลาดมาแจ้งเกิดเร็ว
ว่าแม่มึงจะเสียบอยู่ผู้เดียวจีเหรอ
โอ้ อะไรผสมอะไรยิ้มเหี่ยวเลย
อยู่เอง
เกิดครั้งมันแจ้งจับ
เออเออ
อุตตะว่าสันเถอะ ไป ตกใจ เขา บรรยากาศนะครับ กลางเต็นท์นอน เต็นท์หักพร้อม แบบโก ข้างๆก็จะมีคนกางเต็นท์นำนะคะ แล้วก็เป็นแม่น้ำแล้วก็มีแพ อันนี้ก็จะเป็น มุมของเฮานะคะ เราก็จะอยู่หมองนี้กัน อันนี้ก็จะเป็น ที่ของพ่อครัวนะคะทั้งผุน อันนี้เป็นที่ของพ่อครัวอันนี้เป็นที่นั่งเล่น นั่งนอนนะคะ รถเปิดเพลงนะคะ แนะนำตัวแนะนำตัว ยังขอสอนอหลังเสือเนี่ย แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับผม ปอปอครับ
แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับผม โจอีบอย
นี่ บอกกันยังไปเว้ย
แนะนำตัวนะครับ
แนะนำตัวนะครับ นี่ เจะทำมา แนะนำตัวไปแล้วเนาะ ไอ้ที่มองจอด ที่จอดรถนะคะ ถ้าสิกลับมาหาพวกเราหมองเก่านะคะเพราะว่า แนะนำตัวนะคะ ว้าย ไก่สิเบิดแล้วนะคะเขากำลังแกงอยู่ ว่าเป็นภาษาเกาหลีแน่นอนจังเถอะ
เออ
저희 오늘은 캠핑하러 왔습니다.
เออ
네, 겁나 재밌고 여기 저희 팀장님입니다. 여기
โอป้าจ้ะเออ
저기 요리사들 여기 저희 주방 여기 있고 저쪽을 그냥 텐트 열고 잔 거고 이쪽은 경기 엄청 좋습니다.
บาคาร่าโอเคมาเรียกแค่ไหนเลย
<laughs> 저쪽은 뭔지 모르겠는데 방금 콘서트 아니 그 뭔 파티 하나 봐요. 뭘 왜 팡 어랑 봐.
แต่ไม่เคยได้สักครั้ง
<laughs> อุ้ยมีคนแบบไลฟ์6 ล้านคนนะเด้อ
6 ล้านแล้วอ่ะ
6 ล้านแล้ว
บอกเขาอาบน้ำได้เด้อว่าสัน
อาบน้ำได้แล้วจ้า เขาก็สิพาไปเบิ่งทั้งผุนนะคะว่ามันมีหยังแหน่ เอาเป๋าตังค์ให้แน่ อากาศกำลังดีนะคะ นี่เป็นพนักงานไลฟ์สด เราก็จะไปเบิ่งทางผลกันนะคะว่ามันมีหยังแหน่เพื่อหลายๆคนอยากมา หมองนี้คือหยังวะ เดี๋ยวไปเบิ่งชื่อนะคะ ทางพีนะคะ แล้วก็จะไปเบิ่งถ้าเพิ่นก็จะเป็น หมองพนักงานอยู่นะคะแบบอยากได้เต้นอยากนั่งก็ไปเช่าทางผุนก็ได้นะคะ แต่มื้อนี้น่าจะบ่ได้นอนเต็นท์นะคะเพราะว่า อาจจะ นั่งคุยกันจนเช้าเลยนะคะ ถ้าเพิ่นเขาก็ ไปลอยแพแล้วก็มี น่าจะเปิดเพลงกันนะคะ ถ้าก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศหมองทางพุ่นนะคะว่ามีหยังแหน่ หม้องนี้ก็จะเป็นเต็นท์ค่ะก็กางเต็นท์กันนะคะ หม้องนี้ เขาก็จอดรถ หม้องนี้ก็น่าจะเป็นหม้องห้องนอนให้เช่านะคะ ถ้าสิพาไปเบิ่ง นะคะ บ่รู้ว่าเขาจะอยู่บ่อยู่แต่ว่าเขามีน้ำให้กินฟรีพร้อม ไปเลยนะคะ นี่ ภูทราแคมปิ้ง แบบสวยนะคะ มองทางเขา มารีวิวให้ฟรีเลยนี่ มอนี่ก็จะมีหมองนั่งกินนะคะ เมื่อกี้ก็มีคนมากินหมูกระทะแต่เขาอาจจะกลับไปแล้ว เขาก็มีอันนี้ให้นั่งนำ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะพยักมาบ้านเลยนะคะ ก็บอกการย่างเข้าไปนะคะเพราะว่า <laughs> มาผู้เดียว มาก็จะเป็นห้องน้ำนะคะก็จะย่างกลับไปเพราะว่า บ่มีแนวรีวิวแล้ว <laughs> ก็ย่างกลับไปนะคะ เล่นไปหรือว่าย่างไปดีค่ะ เพราะว่า ย่านค่ะ เรากำลังจะเดินกลับไปนะคะ ถ้าจะเล่นไปดีบอ แต่ก็อายคนนะคะเพราะว่าคนมันหลาย <laughs> ย่างไปนี่แหละค่ะ ค่ะกำลังจะย่างกลับไปนะคะ โอ้ยอยากอายคนไป <laughs> เอาไฟลงก่อน ยังแบบไม่มีไฟนะคะมันจังเท เพราะให้ส่งไปเป็นมือกล่องของ พี่ๆน้องๆนะคะ ที่มานำกัน อากาศกำลังนี้นะคะว่าหนาวแห้งตอนนี้ สำหรับ นุ่นผู้เดียวนะคะ สำหรับคนอื่นบ่รู้คือกัน <laughs> หาลันจะยังไป หาทีมงานของแท้นะคะ เปิดไฟก่อนเพราะว่ามาหอดแล้ว นี่นะคะ หาลันจะยังมาใหม่เพราะว่า บ่มีแนวรีวิวแล้ว นี่
ปอปอครับ
เอาอีกแล้วรอบสอง นี่ของแท้นะคะ เขาก็จะเฮ็ดตำฮุงกินนะคะ อันนี้มาดามเค้กกำลังซับฮุงอยู่ <laughs> เขาก็มารวมตัวกันอยู่หมองปิงยางนะคะ
ต้องยาดมดีเลยได้ป่ะ
นี่
ห่วยมื้อเช้านี่เจ้าสิวงเหลียวเนาะทิ่มไปทิ่มมาจนบิ่งเว้ย
แต่งเงินที่ซิมไปซิมมา
อีเด้อ บ้านมาพูด
นี่ของแท้
จีได้
นี่
ค่อยได้กินไปในได้จริง
ครับผมไปเอามาดื่มบ่ตื่น
โอ้ยังเหลือคือเก่าอยู่ไหม
เมื่อยแล้วบ่
ยัง ของแท้ได้นี่ ที่เลยเบิดคืน
ต้มอีกต้มอีกเหงาเลยครับ
ค่อยก็เลยสั่น ไอ้ชอบกินต้มเดี๋ยว
ว่าไรว่าไร
เอามาให้ยังดูดอยู่
มือนึง
มือนึงมือนึงมือนึงเนาะ
เพราะว่าสิล้างหลายมือแล้วเว้ยบ่
ว่ามึงเป็นไงหรอ
เอาบ่ขามเปียก
โอ้ค่ะ
เป็นไงหรอ เจ้าว่าคุ้มผ้าบ่
6 เดือนที่ สารมัน
โอ้
ไปเห็นแถวไหนมันสารไป
สารมันตกข้าง
เขาตรวจอยู่ว่ะ
ตรวจ
เอาท่องมันกินโต๊ะข้างแบบนี้
แบบซ่า
ไอ้ก็ตรวจเดี๋ยว
มีสาร
ถ้าดีนึงไอ้
อยู่ภูทลายแคมปิ้งค่ะ มีคนถามว่าอยู่ไสอ้ายว่าซั่น
แมน
บอกไม่เบิ่งอะแก้วของเพจ
ผู้ใดเบิ่งแน่นะ
โอ้ยไอ้ คือคาคำคมบ่ออกเว้ย
โอ้ยตกไปหาผู้สาวผู้นั้นเบิดอ่ะ
เนาะ
นี่
สาวไหนวะ
น่า
ว้าย
เก็บบ่ได้เลย
บ่แม่นเราเดี๋ยวคอมเมนต์
นี่มันใส่เนาะไปอัน
นี่นะเกิดว่า มาแต่ใส่อีกอีนี่เนาะ
นี่มันทุกตัวเราอยู่ในหนอ
อีดีเนาะบัดนี้เราก็นั่งอยู่ผู้เดียวจะฆ่าเราก็กลับแม่
อาจจะมีปัญหาอิหยังของเราก็ได้ดิ
สุดทางรักบ่สื่อสารมาพร้อมได้นางบ่เข้าเสียงกันทีนึง
เขารวย
มันเราก็เราเอิ้นเลยเนาะมันนั่นน้ำเอ่ยแน่ว่าไม่ไปนั่งน้ำเราเลย
คนเมืองดีไปจักแล้ว หน้าตาก็ดีแล้วก็ว่าไปจักแล้วเนาะ
บ่ได้อ่ะ ไปมึงหันไปจ่ายเงินเราว่าอยู่เด้มีผู้หญิงคนนึงรู้หรอวะ
แม่นอยู่
ความสูงมาดิว่าเอาของเอา
อันตราย
ฟังรู้หรอวะ
ไม่บ้านเลยไม่บ้าน
แม่ว่าต้องบอกดิ ตัวแม่นอยู่เขามาตีสีเท่า
ไปสอบตามที่ดีอยู่
เอาบ่ เล่นเกมเฉยอ่ะ เอาไป ไล่สด เว้าเบิ่งเว้าหยังก็ได้
มาเดี๋ยวไหน
โอเค